มาแล้วบ่อใหม่ใช้ไลกว่าเดิมใครที่จะคิดเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ พี่เมย์นะคะซื้อบ่อปูนซีเมนต์นะคะหนึ่งเมตรมานะคะ ทุกคนเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้วก็ซื้อพลาสติกค่ะ พลาสติก สามจุดหกคูณสี่เมตรนะคะ ทุกคนใหญ่มากๆเลยค่ะ ร้อยเดียวนะทุกคน พลาสติกผืนนี้อุ้ยลงทุนไปทั้งหมดตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ รวมกันนะ แล้วพี่เมย์ก็จะมาวัดก่อนนะคะว่าพี่เมย์จะต้องขุดลงไปลึกอีกแค่ไหนนะคะ ทุกคน ทำไมต้องขุดลึกไปอีกปกติ สามสิบ เซนก็พอแล้วนะคะสำหรับกุ้งแต่ว่าพี่เมย์ใส่น้ำเต็มไม่ได้ค่ะ มันกระโดดนะคะ เดี๋ยวรอให้มันอยู่ชินก่อน เดี๋ยวรอพี่เมย์จะดูว่า เอ๊ะ ทำไมกุ้งคนอื่นเขาไม่กระโดด ทำไมกุ้งของพี่เมย์กระโดดนะคะ ทุกคน <laughs> กุ้งของพี่เมย์เพิ่งจับมาจากลำธารนะทุกคนมันดื้อสุดๆเลยนะ จะบอกให้ นะคะ พี่เมย์ไม่ได้ไปซื้อกุ้งเลี้ยงมาไง พี่เมย์ไปเอามาจากไปดักเอานะคะ มาจากลำธาร เพราะฉะนั้นมันจะอยากจะแบบกระโดดไปกระโดดมานั่นแหละนะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ จัดไปนะคะ ซื้อผืนใหญ่มาดีกว่าซื้อผืนเล็กนะทุกคน เออ ผืนนี้ก็ใหญ่เกินนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ เอามา แล้วก็มาจัดการคุมดูก่อนนะคะ ว่ามันจะพอดีไหมนะคะ ทุกคน การคุมผ้าแบบนี้พี่เมย์บอกเลยว่า เอ่อ พี่เมย์อยากจะคุม อันนี้ตอนนี้แค่ลองดูนะ เพราะว่าจะต้องขุดอีกนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ลองแล้วว่าโอเค มันเหลือเยอะนะ มันสามารถขุดได้ลึกขึ้นอีกได้นะ นะคะ ทำคนเดียวค่ะ ทุกอย่างทำคนเดียวนะคะ ไม่ต้องตกใจว่า เอ้ย ทำไมไม่มีใครช่วยเหรอ อ๋อ ไม่ให้ช่วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกัน <laughs> ถ้าเกิดว่าให้คนช่วยเนี่ย เดี๋ยวจะทะเลาะกันนะคะ พี่เมย์ก็เลยแบบ เอ้ย ฉันทำคนเดียวดีกว่า จบปัญหานะคะ ทุกคน อ่า โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะคะ หลังจากเราทดลองเสร็จแล้วว่ามันคุมได้แล้ว พี่เมย์ก็จะมาขุดให้มันลึกกว่าเดิมอีกนะทุกคน การขุดให้ลึกๆเนี่ย มัน พี่เมย์จะขุดไปจะลึกลงไปประมาณแค่ยี่สิบ ไม่ ไม่ถึงยี่สิบเซนหรอกมั้ง พี่เมย์คิดว่าแค่สิบเซนนะทุกคนเนี่ย ขุดจากขอบบ่อลงไปสิบเซนนะคะ เพราะว่าจะทำให้แบบก้นบ่อมันลึกลงไปอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันแข็งแรงค่ะ นี่แหละเป็นวิธีการลดน้ำหนัก ของฉันอีกวิธีหนึ่งนะคะ นอกจากจะ เอ่อ วิ่งเดิน ออกกำลังกายแล้วนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นการลดน้ำหนักอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการหาเรื่องทำงานนี่แหละ ขุดดินนะคะ ยกดินนี่แหละค่ะ <laughs> นี่ขุดเสร็จแล้วใน ขุดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน เพราะว่าคุณดูนะ เห็นอย่างนี้แต่มันก็ลึกอยู่นะคะ แล้วดินแข็งมาก ดินทำไมแข็งขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนมันแข็งสุดๆไปเลยค่ะ พี่เมย์ก็เลยแบบโอ้เห็นไหมปูเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปแล้วจ้า ใส่น้ำไปปล่อยน้ำจากน้ำของพี่เมย์นะคะ จะเป็นน้ำบาดาลนะทุกคน พี่เมย์จะตั้งเอาไว้หนึ่งคืนหนึ่งวัน แล้วก็ถึงจะปล่อยลูกกุ้งเข้าไปนะคะ ตอนนี้พี่เมย์ก็รอจ้ารอไปดักกุ้งรอบใหม่นะคะ ถึงจะมาเปลี่ยนใส่เข้าไปนะทุกคน แต่พี่เมย์จะมีสาหร่ายมีอะไรด้วยนะคะ พี่เมย์ไปเอามาจากคุณแม่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ ช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ พี่เมย์ก็ไปเอามานะคะ แล้วก็มาใส่ไว้ด้วยเป็นที่อยู่ให้ลูกกุ้ง ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะคะ สี่สิบห้านาทีนะคะ ที่ระยองยังไม่สว่างนะคะ พี่เมย์ก็ไปดักลูกกุ้งเมื่อคืนนี้นะคะ ตอนเช้าก็เลยจะมาดูว่าได้ไหมเอ่ยนะทุกคน เออดูนะ ดูกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เอ้ยได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวดึงขึ้นมาดูสิ จริงๆไอ้ตัวนี้ดักลูกกุ้งดีนะทุกคน ไอ้ตัวนี้นะคะ มันดักลูกกุ้งดีอยู่นะ พี่เมย์ดักมาจนเต็มบ่อ บ่อน้อยนะเต็มแล้ว ตอนนี้เหลือแต่บ่อใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นการดักลูกกุ้งนะคะ ทุกคนค่ะ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเคยเห็นป่ะ ใครที่คิดจะไปดักลูกกุ้งนะ พี่เมย์แนะนำตัวนี้เลย พี่เมย์ซื้อมาเลยนะคะ สิบตา มีสิบรูนั่นแหละนะคะ ทุกคนจะเอา เอาดีให้ได้ทางด้านการเลี้ยงกุ้งฝอย <laughs> ก็คือถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็คือเราก็กินไง ถ้าเราไม่ขายเราก็กินไงทุกคน กุ้งฝอยนี่มันแซ่บเลยนี่ พี่เมย์จะเอาให้ดู แต่มันกระโดดสุดๆเลยนะทุกคน ไม่กล้าเปิดเยอะนะคะ เดี๋ยวมันกระโดด นี่ มันดื้อสุดๆเลยนะ นั่น นั่น อยากจะเอาให้ดู อันนี้คือบ่อเก่านะคะ ทุกคน แต่ว่าบ่อใหม่นี่น้ำ พี่เมย์จะทิ้งน้ำไว้ก่อนนะคะ ทุกคน จะทิ้งน้ำไว้ให้ประมาณให้มันแบบว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนก่อนนะคะ ถึงจะใส่กุ้งนะคะ รอบนี้พี่เมย์สั่งเพิ่มมาอีกห้าอัน ก็พี่เมย์ก็จะมีที่ดักกุ้งหกอันแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ พี่เมย์จะดักให้หมดเลย เพราะว่าถึงยังไงคลองนี้ก็จะแห้งอยู่แล้วนะ โอเค one two three ดูดีๆ เออ แค่นี้แหละ <laughs> พี่เมย์จะให้มันสงบก่อนจะให้ดูนะทุกคน แต่มันโดดนะ ดู แวบ <laughs> รีบ เอาละค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ แล้วก็ใครที่คิดจะเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ตามมาก็แล้วกันนะคะ ปีนี้ปีใหม่ก็จะเริ่มเลี้ยงกุ้งฝอยไปก็แล้วกันเนาะ เอาละค่ะ พี่เมย์ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงกุ้งฝอย อันนี้อธิษฐานให้กับตัวเอง <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์นะคะ แล้วก็กด กดอะไรก็กดกดไปเถอะนะ ช่วยกันกดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ